สนับสนุนรายการโดย OR รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนท่านผู้ชมใช้พลังงานอย่าง smart นะคะด้านของการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทนค่ะ ซึ่งมีความจำเป็นต่อภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม เพราะว่าช่วยท่านผู้ชมนั้นลดต้นทุนการผลิต ลดต้นทุนค่าพลังงานนั่นเองค่ะ ในด้านของการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ฟังคำตอบจากดร.ประเสริฐสินสุขประเสริฐอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสร้อยฟ้าครับ
ท่านอธิบดีคะในด้านของการส่งเสริมเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน ให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยปีนี้เป็นยังไงบ้าง
มันมีความสำคัญมาตรการที่ทั่วโลกเนี่ยกำลังจะมีขึ้นมา ก็คือเรื่องของการที่จะให้ทุกคนเนี่ยมี carbon footprint ที่ต่ำนะครับ มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็มีมาตรการที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าส่งออก เช่นตอนนี้เนี่ยที่ยุโรปก็เริ่มที่จะมีมาตรการที่เรียกว่า Carbon Border Adjustment Mechanism นะครับ ซึ่งจะทำให้สินค้าที่จะขายในยุโรปเนี่ยจะต้องมี carbon footprint ที่ต่ำ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้พลังงานกันอย่างฟุ่มเฟือยนะครับ หรือว่าใช้พลังงานที่เป็นฟอสซิลเยอะ carbon footprint ในสินค้าเราจะสูง
แสดงว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยผู้ประกอบการเองที่ทำธุรกิจเรื่องส่งออก เวลาคุณจะส่งออกสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะดูด้วยว่าคุณใช้พลังงานอะไร
ถูกต้อง
carbon footprint สูงไหม
ใช่ ต่างชาติที่จะมาลงทุนบ้านเราเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันว่าพลังงานที่ประเทศไทยเตรียมไว้เนี่ยเป็นพลังงานฟอสซิลหรือเป็นพลังงานทดแทน
หมายถึงว่าพลังงานภาพรวมของประเทศไทยทั้งประเทศ
ใช่ครับ
จะเป็นแรงจูงใจด้วยว่ามีพลังงานสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อที่จะให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานโลกด้วย
ใช่ครับ ไม่งั้นเนี่ยพอเขามาลงทุนแล้วเขาอาจจะขายของไม่ได้ เพราะว่าเราใช้พลังงานฟอสซิลเยอะเกินไป แต่ถ้าเรามีพลังงานทดแทนเยอะ
ค่ะ
เขาก็จะมี carbon footprint ที่ต่ำ และหลาย ๆ บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Facebook Google ต่าง ๆ เนี่ยก็ปฏิญาณว่าจะต้องเป็น RE 100
RE 100ก็หมายถึงว่ามีการใช้พลังงานทดแทนเนี่ย 100%
ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่ากับศูนย์ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องดูเลยครับว่าประเทศไหนเนี่ยที่มีนโยบายมีแผนเรื่องของพลังงานทดแทนอย่าง aggressive นะครับเขาถึงจะไปลงทุนในประเทศนั้น
ซึ่งทั้ง Google ทั้ง Facebook เนี่ยก็ประกาศมาในช่วงปีที่ผ่านมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือระดับโลกที่ฉายภาพให้เห็น
ใช่ครับ
กลับมาที่ประเทศไทยแน่นอนนะคะรัฐบาลประกาศแล้วว่าส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ถ้ามองย่อยลงมาเป็นรูปธรรมทั้งพลังงานทดแทนทั้งอนุรักษ์พลังงานเนี่ยส่งเสริมอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่กรมเนี่ยมีหลายมาตรการนะครับ ถ้าเป็นเรื่องอนุรักษ์พลังงานเนี่ยออกมาแล้วเรื่องของมาตรฐานการออกแบบการก่อสร้างอาคารนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Building Energy Code เรื่องของการส่งเสริม บริษัทจัดการพลังงานหรือ ESCO นะครับส่งเสริมเรื่องโรงไฟฟ้าชุมชนอันนี้คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับส่งเสริมเรื่องของการนำชีวมวลเข้าไปใช้ในอุตสาหกรรมนะครับในภาคความร้อนนะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยเขาก็มีนโยบายที่เขาจะลดถ่านหินเหลือศูนย์นะครับแล้วตอนนี้ก็จะมองว่าชีวมวลเป็นพลังงานที่จะไปทดแทนถ่านหิน
การใช้พลังงานทดแทนเนี่ยเข้าไปในทุกๆอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าในท้องถิ่นนั้นๆจะมีเชื้อเพลิงประเภทไหนนั่นเอง
ถูกต้องครับในภาคขนส่งเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้ารถกระบะสองแถวต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ convert รถที่ใช้น้ำมันมาเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าได้นะครับก็จะทำให้ช่วยให้เขาประหยัดพลังงานสะอาดขึ้นไม่ปล่อยมลพิษไม่ปล่อยควันดำนะครับแล้วก็ลด PM 2.5 ด้วย
นี่คือภาพรวมๆของการส่งเสริมเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทนนะคะโครงการ Thailand Energy Award เนี่ยการประกวดทุกๆปีนี่ก็คือหนึ่งในมาตรการส่งเสริมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นมาตรการที่สำคัญมากแล้วก็เราทำกันมายาวนานต่อเนื่องปีนี้ Thailand Energy Award ปีที่ 21
ตลอด 20 ปีที่ผ่านมาที่มีการประกวด Thailand Energy Award มีผู้ประกอบการเข้ามากันอย่างคึกคักทีเดียวช่วยประหยัดพลังงานได้มากน้อยแค่ไหนคะ
มีผู้ประกอบการส่งชิ้นงานเข้ามาประกวดเนี่ย 20 ปีเนี่ย 3,000 กว่าชิ้นงานแล้วก็เรามีการประกวดแล้วก็ให้รางวัลไปประมาณ 950 ชิ้นงานใน 950 ชิ้นงานเนี่ยถ้าจะพูดโดยรวมก็สามารถที่จะประหยัดพลังงานให้กับประเทศได้เป็นมูลค่าถึง 9,300 ล้านบาทก็ถือว่ามหาศาลเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถที่จะลดการปลดปล่อยกรีนเฮาส์แก๊สคิดเป็นประมาณ 1.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์
คือประหยัดทั้งตัวเงินแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยทำในช่วงที่ผ่านมาทำในนามของกระทรวงพลังงานกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานปีนี้เป็นปีที่ 21 ค่ะที่จะเชิญชวนผู้ประกอบการนั้นเข้ามาประกวดในโครงการ Thailand Energy Award นะคะหลักเกณฑ์ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
หลักเกณฑ์ปีนี้เนี่ยเอาหลักๆนะครับเราจะดูอยู่ 4-5 เรื่องด้วยกันจริงๆมันเริ่มจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร
สำคัญเลยผู้นำ
ใช่ครับการวางนโยบายต่างๆอันที่2ก็คือเรื่องของการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมอันที่3เรื่องของการบำรุงรักษาแล้วก็การใช้งานอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายในอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากอันสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติคนทำความดีมีกี่กลุ่มรางวัลคะ
ครับผมหลักๆเราจะมีอยู่5กลุ่มด้วยกันครับมีกลุ่มอนุรักษ์พลังงานแล้วก็มีกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับมีกลุ่มความคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่นะครับมีกลุ่มที่เป็นบุคลากรแล้วก็มีกลุ่มของหน่วยงานที่ส่งเสริมเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนครับ
หลังจากที่เรามีการคัดเลือกการประกวด Thailand Energy Award แล้วเนี่ยเรา ส่งไปประกวดระดับอาเซียนต่อด้วย
ถูกต้องครับ เราทำกันมาต่อเนื่องทุกปีนะครับ 20 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เราประสบความสำเร็จอย่างมาก เราครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งได้รางวัลอาเซียน Energy Award สูงสุดทุกปี รวมรางวัลที่เราได้เนี่ย 236 รางวัล เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
ตอนนี้เชิญชวนผู้ประกอบการนะคะเข้าสมัครประกวดโครงการ Thailand Energy Award ไทม์ไลน์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะเชิญชวน ทั้งทุกหน่วยงานนะครับ สถานประกอบการไม่ว่าท่านจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ สามารถที่จะส่งเข้าประกวดได้ ท่านมีสิ่งประดิษฐ์อะไรที่น่าสนใจก็สามารถจะส่งประกวดได้นะครับ การส่งประกวดก็ส่งได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ เรื่อยไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม
เปิดรับสมัครถึง 1 มีนาคมนะคะและผู้ที่ชนะการประกวด Thailand Energy Award นะคะประเทศไทยก็จะคัดสรรอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อส่งเข้าไปชิงรางวัลอาเซียน Energy Award เป็นหน้าตาของประเทศไทยเป็นความภาคภูมิใจของคนทำความดีด้านพลังงานนั่นเอง สนับสนุนรายการโดย 60 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย บริษัท SPCG จำกัดมหาชน ท่านผู้ชมคะเวลาที่เราไปขอใช้ไฟ กี่วันได้ใช้ไฟคะกระทรวงมหาดไทยบอกว่ามอบของขวัญนะคะขอใช้ไฟทันใจค่ะ1วันทำการเท่านั้นนะคะได้ใช้ไฟแล้วจริงหรือเปล่านะคะดิฉันมาสำรวจนะคะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมาคุยกับผู้จัดการกันค่ะขอใช้ไฟได้ภายใน1วันจริงไหมคะ
จริงครับ
เงื่อนไขเป็นยังไง
อย่างแรกเลยก็คือผู้ใช้ไฟเนี่ยต้องเป็นการขอใช้ไฟใหม่นะครับขนาดมิเตอร์เนี่ยจะต้องไม่เกิน 30 แอมป์ครับระยะเวลาในการที่เรานับนะครับเราจะเริ่มนับตั้งแต่ผู้ใช้ไฟมาขอใช้ไฟ มีการยื่นเอกสารที่ถูกต้องและครบถ้วนนะครับแล้วก็มีการชำระเงินค่าธรรมเนียมในการขอใช้ไฟครับ
ค่ะ คือมิเตอร์ต้องไม่เกิน 30 แอมป์นะคะอยู่พื้นที่ไหนได้มีข้อจำกัดไหมคะ
พื้นที่เราจะแบ่งเป็น 2 พื้นที่นะครับ พื้นที่ที่เป็นเขตเทศบาลนะครับ เขตเทศบาลเนี่ยจะมีในส่วนของที่เป็นเทศบาลนครนะครับ เมืองพิเศษ เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลนะครับ แต่เราจะยกเว้นในส่วนของที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ซึ่งในการดำเนินการในอดีตเนี่ยจะใช้เวลา 2 วันทำการนะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็น 1 วันทำการ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนอกเขต
หมายถึงนอกเขตเทศบาล
ใช่ครับ ก็คือในอดีตเนี่ย5 วันทำการ ลดลงเหลือ 3 วันทำการครับ
นี่คือนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะคะที่จะให้บริการที่รวดเร็วนั่นเองนะคะหลังจากชำระค่าธรรมเนียมแล้วนะคะ1วันทำการได้ใช้ไฟแน่นอนค่ะถ้าอยู่ในเขตเทศบาลนะคะแล้วหลักฐานในการมายื่นเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง
บัตรประชาชนเพียงใบเดียวก็สามารถดำเนินการได้แล้วครับ
ใบเดียว
ถูกต้องครับ เพราะปัจจุบันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำการเชื่อมโยงกับทะเบียนราษฎร์ซึ่งถ้ากรณีที่ผู้ใช้ไฟเนี่ยมาขอใช้ไฟนะครับบัตรประชาชนตรงกับทะเบียนบ้านที่มาทำการขอใช้ไฟนะครับเราก็สามารถดำเนินการได้เลยครับ
เราสามารถดูจากระบบได้เลยใช่ไหมคะว่าอยู่ในเขตหรือเปล่ามีต้องขยายเขตหรือเปล่า
เราสามารถดูได้เลยครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเชื่อมโยงกับในส่วนที่เป็น One Touch Service นะครับ ซึ่ง One Touch Service เนี่ยมันสามารถบอกข้อมูลได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าตำแหน่งของผู้ใช้ไฟนะครับ ระบบจำหน่ายที่ผู้ใช้ไฟขอเนี่ยมีอยู่แล้วหรือไม่ครับมันทำให้สะดวกและรวดเร็ว
ค่ะ
เพียงแค่เราพูดคุยกับผู้ใช้ไฟ เราก็สามารถได้ข้อมูลนะครับ และผู้ใช้ไฟเนี่ยก็สามารถติดตั้งมิเตอร์ได้ภายใน 1 วันครับ
ด้วยระบบตรงนี้นะคะ One Touch Service ค่ะรู้เลยว่าหน้าบ้านคุณมีเสาไฟฟ้าหรือเปล่านะสามารถที่จะเดินไฟฟ้าได้อย่างไรบ้างผู้จัดการคะแล้วค่าประกันมิเตอร์ 6,000 บาทยังต้องเสียไหมคะ
ไม่เสียแล้วครับ ตอนนี้ผู้ใช้ไฟชำระเฉพาะค่าธรรมเนียมในการขอใช้ไฟเท่านั้นครับ
ท่านผู้ชมคะยืนยันจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะว่าหลังจากชำระค่าธรรมเนียมแล้วนะคะสามารถใช้ไฟได้ภายใน1วันค่ะถ้าอยู่ในเขตเทศบาลค่ะ ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูเรื่องระบบกักเก็บพลังงานหรือว่า Energy Storage กันค่ะบริษัท SPCG จำกัดมหาชนเขาร่วมกับ PEA Encom เดินหน้าธุรกิจระบบกักเก็บพลังงานที่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ EEC เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SPCG จำกัดมหาชนร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับคุณเขมรัตน์ศาสตร์ปีชารักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่ PEA Encom และบริษัท Set Energy จำกัดการ MOU ครั้งนี้เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพลังงานสะอาด พลังงานอัจฉริยะที่ทำกับ EEC การ MOU กับทาง Set Energy เนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราศึกษา Energy Storage เพื่อไปผนวกกับโซลาร์ฟาร์มที่อยู่ในโครงการ ครั้งนี้จะเป็นการทำเชิงพาณิชย์ ก็หมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องสร้างโซลาร์ฟาร์มพลังงานสะอาด แล้วก็ Energy Storage ซึ่งเป็นอัจฉริยะที่พูดถึงนี้นะครับในโครงการของ EEC
ช่วงเวลาไหนบ้างคะที่เราจะเก็บพลังงานที่ได้จากโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มเนี่ยมาอยู่ใน Energy Storage
เราต้องดูอย่างนี้ครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยลักษณะการใช้ไฟของพื้นที่นั้นเป็นยังไง คือเราไม่ได้ติด Energy Storage ก้อนเดียวเป็นศูนย์รวมไม่ใช่นะครับ เรากระจาย
ค่ะ คือกระจายไปที่ฟาร์มแต่ละฟาร์ม
ตอนเช้าเนี่ยเขายังอาจจะยังไม่ได้ใช้ไฟ แต่แดดมาแล้วอาจจะถึง9 โมงเช้าก็เก็บพลังงานไว้ก่อน ช่วงสายๆหน่อย การใช้ไฟเกิดขึ้นก็ไม่ต้องเก็บ
คือว่าถ้ามีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้วยังไม่มีการใช้งานก็จะเก็บไว้ใน Energy Storage ก่อน
ถูกต้อง
แล้วค่อยปล่อยไปใช้ในช่วงเวลากลางคืน
ถูกต้องครับ
การศึกษานี้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
ไม่น่าจะเกิน 3-4 เดือนนะครับ ศึกษาน่าจะจบ
คือ MOU แล้วเนี่ยหลังจากนี้ประมาณ 3 เดือนจะรู้เลยว่าระบบ Energy Storage ที่จะเอามาใช้กับ Solar Farm ที่ EEC 500 เมกะวัตต์นั้นจะเป็นระบบไหน
ถูกต้องครับ
ในพื้นที่ EEC 3 จังหวัดได้แก่ชลบุรีระยองและฉะเชิงเทรา มีเป้าหมายการใช้พลังงานสะอาดถึง 30% ในระยะยาวค่ะ
ระบบการกักเก็บพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในการที่เราจะนำพลังงานที่เรากักเก็บได้ในช่วงเวลาที่เราเรียกว่า off peak มาใช้ในช่วงเวลา peak นะคะก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้พลังงานมากนะคะระบบการกักเก็บพลังงานเนี่ยคือจะช่วยประเทศชาติของเราในเรื่องของการที่เราต้องมีต้นทุนในเรื่องการผลิตไฟฟ้าในช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้สูงสุด คือที่เราเรียกว่า peaking เนี่ย
ค่ะ
ลดลงนะคะเราเชื่อมั่นว่าบริษัท PEA Encom International เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยในการศึกษาวิจัยพัฒนาแล้วก้าวเข้าไปสู่การลงทุนร่วมกับ SPCG ในเฟสแรกของการพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดในพื้นที่ EEC นี้นะคะ
เมื่อศึกษาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาระบบกักเก็บพลังงานเนี่ยไปอยู่ที่โซลาร์ฟาร์มแต่ละจุดแต่ละจุด
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่การศึกษานะคะคือในวันนี้เนี่ยเป็นการ kick off ความร่วมมือนะคะหลังจากนี้เนี่ยท่านก็จะไปศึกษาในเรื่องของพื้นที่ที่มีความต้องการใช้พลังงานสูงสุดในช่วงเวลาใด เพื่อที่เราจะได้ออกแบบการกักเก็บพลังงานในช่วงเวลา off peak นะคะในแต่ละวัน แล้วเอาพลังงานที่เก็บได้ในแบตเตอรี่เนี่ยเอาไปปล่อยใช้ในพื้นที่และเวลาที่มีความเหมาะสม
SPCG เนี่ยร่วมกับ PEA Encom นะคะในการลงทุนโซลาร์ฟาร์มที่ EEC 3 จังหวัดเนี่ย500 เมกะวัตต์
ค่ะ
MOU กันไปแล้วคืบหน้าถึงไหนคะ
พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ของเราเนี่ยเป็นความหวังนะคะของประเทศไทยนะคะที่รัฐบาลได้ผลักดันในเรื่องการลงทุนเมกะโปรเจกต์มากมายนะคะสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในพื้นที่ EEC แล้วก็ขับเคลื่อนการจ้างแรงงานการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดนะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จของ EEC เนี่ยจะเป็น window ที่สำคัญของการลงทุนของประเทศของเราในอนาคต
ปีนี้คาดว่าจะจ่ายไฟใน EEC ได้เนี่ยประมาณ 300 เมกะวัตต์นะคะแล้วก็ทยอยดำเนินการต่อไป
ค่ะใช่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท BCPG จำกัดมหาชน บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม ท่านผู้ชมคะเรื่องเล่าจากสวนป่าสร้อยฟ้านะคะจะมาบอกว่าที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะเราให้น้ำเป็นระบบน้ำหยดค่ะเราจะให้น้ำกับไม้ป่านะคะวันเว้นวันค่ะโดยแบ่งเป็นแปลงวันแม่แล้วก็แปลงวันพ่อค่ะทุกครั้งของการเปิดระบบน้ำหยดนะคะต้องขี่จักรยานหรือว่าขับรถสำรวจว่า ต้นไม้ทุกต้นได้น้ำหรือเปล่านะคะตั้งแต่ต้นแรกไปจนถึงต้นสุดท้ายนู่นนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะ เราวางแผนบริหารจัดการน้ำที่สวนป่าสร้อยฟ้าอย่างไร นี่ค่ะใช้ระบบโซลาร์ปั๊มนะคะ เจาะบ่อบาดาลลึก 120 เมตรค่ะ ใส่ submerse เข้าไปเพื่อที่จะสูบน้ำบาดาลขึ้นมาด้วยระบบโซลาร์ปั๊มเดี๋ยวดูสิคะว่าพลังงานสะอาดที่เราใช้นะคะ แดดดีๆแบบนี้จะได้น้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ การใช้โซลาร์เซลล์ที่นี่นะคะเป็นระบบไฮบริดค่ะ คือถ้าแดดดีใช้แดด 100% ก็ได้ แต่ถ้าแดดน้อยนะคะ แล้วต้องการน้ำเพื่อการเกษตร เราก็สามารถสลับมาใช้ไฟบ้านผสมกันได้ ระหว่างไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะท่านผู้ชมคะการใช้โซลาร์เซลล์ในสวนป่านะคะ ปัญหาหนึ่งก็คือฝุ่นเยอะค่ะ นี่ค่ะก็จะมีคราบฝุ่นนะคะที่เกาะอยู่หน้าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ดังนั้นต้องขยันที่จะล้างแผงนะคะ เพื่อให้ได้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าการใช้น้ำบาดาลเนี่ยต้องมีการขออนุญาตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะใช้ทางการเกษตรหรือว่าใช้ทางธุรกิจนะคะ โดยขออนุญาตที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ดิฉันไปขออนุญาตก็ที่ศาลากลางจังหวัดนั่นเองค่ะ ค่าธรรมเนียมการขอนะคะก็แค่ 10 บาทค่ะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการใช้น้ำนะคะ ก็ 500 บาทต่อ 5 ปีค่ะ และที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะ ก็ได้มีการขออนุญาตการใช้น้ำบาดาลไปแล้วค่ะ เจาะบาดาลหน้า 6 นิ้วนะคะ ลึก 120 เมตรค่ะ submerse นี่ต้องหย่อนไปกี่เมตรคะเนี่ย
วันนี้เราหย่อนไปที่ 16 ท่อน
64 เมตร
ใช่ครับ submerse เราต้องคำนวณให้เหมาะสมระหว่างการได้รับน้ำกับใช้ใบพัดของ submerse นะครับ ตอนนี้ผมเอา 17 ใบพัดชัวร์ครับ
เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้น้ำขึ้นมาหรือเปล่านะคะ
แต่ <laughs> มีข้อแม้ว่า
แต่อะไร
จะต้องให้มีแดดด้วยครับ เพราะว่า
ดูดด้วยแดด
ถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะตอนนี้โซลาร์เซลล์ที่เราใช้เนี่ยกี่วัตต์คะ
340 วัตต์ครับ
เป็นการลงทุนครั้งเดียว ดูดน้ำให้เรามาใช้ทางการเกษตรได้ตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกิดมีเมฆมาบังอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ว submerse ทำงานยังไงล่ะ
เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ผลิตไฟให้ปั๊ม AC นะครับ มันมีไมโครคอนโทรลเลอร์เขียนซอฟต์แวร์ไว้ เมื่อถึงตอนเย็นไม่มีแดดแล้วมันก็จะหยุดทำงานเองครับ เช้าขึ้นมาพอมีแดดมันก็จะเริ่มทำงานแล้วครับ
ช่างคะ
ครับผม
แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะเขาจะทำงานได้ดีในช่วงไหน
ระยะเวลานะครับ ตั้งแต่9โมงเช้าถึงบ่าย3โดยเฉลี่ยประมาณ 5 ชั่วโมงครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ยมันต้องได้แอมป์ประมาณ 8 แอมป์มันก็จะทำงาน
ตัว submerse ที่เราหย่อนลงไปเนี่ย
ครับผม
เราจะได้น้ำกี่คิวต่อชั่วโมงคะ
แดดดีๆ เฉลี่ยแล้วประมาณทั้ง6-7 คิวต่อชั่วโมงครับ
คุณหลุยคะพี่เนี่ยกลัวว่าน้ำเนี่ยจะไปไม่ถึงต้นไม้ต้นสุดท้ายไกลๆอะค่ะ
ต้นที่ไกลที่สุดของแปลงก็ยังต้องได้น้ำสม่ำเสมอกันทั้ง 3,000 ต้น ผมแนะนำว่าให้เป็นระบบน้ำหยด 3,000 ต้น เราเปิดน้ำพร้อมกัน เราออกแบบที่ 8 ลิตรต่อชั่วโมง เป็นหัวแบบชดเชยแรงดันใกล้และไกลน้ำจะออกเท่ากันทุกต้นครับ
แล้วเวลาที่เราดูดน้ำจากน้ำบาดาลขึ้นมาเนี่ยเราสามารถปล่อยตรงมาที่ต้นไม้เลยได้ไหม
เนื่องจากจำนวนต้นไม้มากประมาณ 3,000 ต้นในเฟสแรก ถ้าเราใช้ปั๊ม submerse อัดมาโดยตรงนะครับแรงดันจะไม่พอ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใช้น้ำบาดาลโดยตรงนะครับมันจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ซึ่งมันจะไม่เหมาะสมกับการรดน้ำต้นไม้ เราก็เลยควรที่จะสูบน้ำจาก submerse นะครับลงคลองไส้ไก่พี่แล้วก็ลงในบ่อพัก น้ำบาดาลชั้นล่างเรามันเป็นหินปูน ถ้าเราเอามารดน้ำโดยตรงนะครับต้นไม้มันจะมีอาการเหลืองอาการไม่ค่อยงาม เพราะว่าโดยปกติแล้วน้ำจะต้องเป็นกลางหรือเป็นกรดอ่อนๆต้นไม้จะชอบครับผม
และการที่ไปพักอยู่ที่บ่อก่อนเนี่ยจะเอาจากบ่อมาใช้งานเนี่ยทำยังไงล่ะ
เราก็จะต้องมีปั๊มน้ำเพื่อเป็นตัวแรงดันที่จะดันน้ำให้มันทั่วออกทั้งแปลงและสม่ำเสมอครับ เราไปดูกันที่ห้องปั๊มไปดูเครื่องสูบน้ำกันครับผม
ห้องควบคุมตรงนี้นะคะเป็นหัวใจสำคัญค่ะ
ตู้ control ที่ไว้สำหรับสั่งปิดเปิด เราปิดเปิดทางมือถือได้อยู่ที่ไหนก็ปิดเปิดได้ เราตั้งเป็น timer ปกติเปิดอัตโนมัติก็ได้ เราจะใช้เปิด manual โดยการใช้คนสวนมาปิดเปิดก็ได้ครับผม
เนี่ยมันมากมายแบบนี้มันคืออะไรบ้าง
ก็คือจะมีเรื่องตู้ control ที่ควบคุมเสร็จแล้วเราจะมีปั๊มน้ำปั๊มน้ำเนี่ยครับเป็นขนาด
ค่ะ
3 แรงม้า ตัวนี้เป็นตัววัดแรงดัน ตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำสิ่งที่มันจะไปอุดตันที่หัวน้ำหยด ตัวนี้จะดักไว้ทั้งหมด แล้วก็เป็นระบบวาล์วไล่ลมสำหรับให้น้ำออกไปเต็มระบบไม่มีลมแรงดันเต็มที่
ต้นสุดท้ายเนี่ยห่างจากต้นแรกเป็นกิโลเนี่ย
ครับผม
ทำยังไงให้ไปถึง
เราจะต้องมีการคำนวณแรงดันของปั๊มให้เหมาะสำหรับพื้นที่ว่าใกล้ว่าไกล
แรงดันต้องเป็นเท่าไหร่
2 บาร์
คือถ้าตอนเปิดน้ำเนี่ยแรงดันต้อง2 บาร์
ใช่ครับ
ถึงจะไปต้นสุดท้ายเจ้าปั๊มน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับการอัดส่งน้ำไหมคะ
ครับผมมีความสำคัญมาก เราจะต้องเลือกให้มันเหมาะกับแปลงที่เราจะทำงาน เพราะว่ามอเตอร์3แรงทุกรุ่นไม่ได้มีแรงดันที่เท่ากัน ก็ต้องดีไซน์ระบบท่อให้มันเหมาะสมกับแรงดัน
ท่อเมนเราใช้กี่นิ้วคะ
ท่อที่เราออกไปนะครับเป็นขนาด 2 นิ้ว แล้วเราแยกไปเป็นแต่ละบล็อก เราก็ใช้ท่อ sub main หรือว่าเรียกว่าท่อรองประธาน เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่ง ในส่วนของท่อแขนง ซึ่งเป็นท่อ PE ไปตามแถวต้นไม้ที่พี่สร้อยฟ้าปลูกเนี่ยครับเราก็ใช้ท่อขนาด 20 มิลตัวหัวน้ำหยดนะครับเราเลือกใช้หัวน้ำหยดที่นำเข้าจากอิสราเอลซึ่งเป็นหัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดันไม่ว่าใกล้หรือไกลแรงดันต่ำหรือแรงดันสูงน้ำมันจะออกเท่ากัน
ระบบที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยรองรับต้นไม้ 3,000 ต้น
ครับ
แล้วถ้าในอนาคตพี่ขยายเฟส 2 เฟส 3 เพิ่มอีก
ครับ
3,000 3,000 พี่ต้องไปทำไอ้ระบบอย่างนี้เพิ่มไหม
ไม่ต้องเลยครับเราจะเพิ่มแค่ตัววาล์วไฟฟ้าแล้วเราก็ทำเป็นบล็อกบล็อกละ 3,000 3,000 ต้นเราก็สั่งปิดเปิด1ชั่วโมง 3,000 ต้นอีก1ชั่วโมง 3,000 ต้นก็เรียกว่าแยกเป็นโซน
ลงทุนระบบห้องเครื่องเนี่ยคือครั้งเดียวจบ
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมคะที่สวนป่าสร้อยฟ้านะคะ รายการ Smart Energy เตรียมปลูกป่าไผ่ค่ะ นี่ค่ะพื้นที่โซนนี้นะคะ 20 ไร่ค่ะ เราจะปลูกป่าไผ่นะคะ ในอนาคตจะร่มรื่นมากทีเดียวค่ะ เตรียมหลุมปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอวางระบบน้ำนะคะ แล้วก็ปลูกไผ่เร็วๆนี้ค่ะท่านผู้ชมคะปลูกป่าไว้ทุกๆนาที โลกได้ออกซิเจนเพิ่มมากขึ้น และโลกก็เย็นลงค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะ พบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ ทุกวันเสาร์ 7:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ